สวัสดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้คิงถือดาบกลับหัว เขาได้เด็กถือเหรียญนะคะ วันนี้คุณสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจนะคะ เรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตนะคะ ต้องรอบคอบนะคะ อย่าตัดสินใจไปตามความรู้สึกแรก แต่ว่าจะต้องคิดทบทวนให้ดีเนาะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ เวลาพูดคุยกับคนรักนะคะ ต้องใจเย็น ตัวเขาเนี่ยได้เด็กถือเหรียญเป็นไพ่ที่ดีเป็นพลังงานบวกนะคะ อาจจะมีโชคลาภเข้ามามีการประสบความสำเร็จ รอคอยข่าวดีอะไรก็อาจจะได้รับข่าวดีตรงนั้น แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าเขาพร้อมที่จะ offer นะคะ สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ วันนี้แฟนอาจจะกลับมาง้อเป็นไปได้นะ มีพลังงาน retreat นะคะ ซึ่งก็หมายถึงการได้ใช้เวลาร่วมกันระหว่างคนรักนะคะ หรือว่าการง้อขอคืนดีกันนั่นเองเนาะ แล้วก็ได้พลังงาน ask for help from others นะคะ ไม่แน่ว่าอาจจะมีนะคะ คนที่มาช่วยเหลือนะคะทำให้คุณสองคนได้ปรับความเข้าใจกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือด้านอื่น ๆนะคะ ที่เป็นปัญหาอยู่ในชีวิตนะคะ